อ่ะสวัสดีครับผมเจอกันแล้วครับผมนกจากช่อง Nokranger ครับก็อีกเช่นเคยครับตอนนี้เรายังอยู่กันในเกม POE 2 ครับผม วันนี้ก็ต้องบอกว่าผมมาแนะนำระบบดีๆที่ ทุกคนต้องใช้กันแน่นอนครับใช้กันแบบว่าแทบจะทุกวันครับในเกมแน่นอนครับผมนั่นก็คือระบบ Currency นั่นเองครับผม ระบบ Currency ก็เป็นเรียกว่าเป็นระบบ สกุลเงินในเกมนี้ครับซึ่งมีหลากหลายมากครับผมที่เอาไว้ใช้แลกเปลี่ยนไอเทมกันครับเราก็มาดูหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างครับ หน้านี้ผมก็จะเป็นคลัง currency นะครับทุกคนสามารถซื้อได้ก็จะมีทั้งแบบ DY Orb Orb of Change Exalt Wow Orb อะไรพวกนี้ก็จะเป็นตระกูล currency หมดเลยครับส่วนนี้ก็จะเป็นไอเทมเพิ่ม quality ก็เป็นหนึ่งใน currency เหมือนกัน3ตัวนี้ก็จะเป็น currency เช่นกันครับผม ของพวกนี้เนี่ย ก็นับว่าเป็น หนึ่งใน currency ที่เอามาแลกเปลี่ยนได้ครับก็ขึ้นอยู่กับว่าของไหนหายากก็อาจจะ มีมูลค่ามากหน่อยของไหนหาง่ายก็มูลค่าก็ลดหลั่นลงมาครับแม้กระทั่ง เจ้าตัว delirium แล้วก็ essence เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัว currency เช่นกันครับผม ซึ่งไอ้เจ้าตัวระบบ currency เนี่ย ถ้าใครส่อง ตลาดบ่อยๆหมายถึงตลาดในเกมนะครับก็จะ สามารถรู้ได้ว่าบางช่วงเทรดการแลกเปลี่ยนเนี่ย1 DY อาจจะเท่ากับแบบ 60-70 Exalt บางช่วงอาจจะพุ่งสูงไปจนถึง 90 Exalt ครับก็ประมาณนี้ครับทีนี้สิ่งที่ผมจะมาแนะนำ ในคลิปนี้นั่นก็คือระบบแลกเปลี่ยน Currency ครับเรียกว่าเป็นตลาดกลางที่มีในเกมนะครับ เราสามารถมาทำได้ครับ ที่ตัว MC อาวาครับ ผมไม่มั่นใจว่าน่าจะโผล่มา ช่วงท้ายๆ Act 3นะครับ ตัวละครอาวาครับไม่แน่ใจว่าเริ่มใช้ได้ตั้งแต่ตอนไหนครับผม ยกตัวอย่างเช่นผมอยากได้1 DY Orb ครับ เราก็มาดูครับผม1 DY Orb เนี่ย ต้องใช้ 99 Market Ratio ครับเราก็มาดูครับเราส่องได้สามารถส่องได้ ช่วง1ต่อ90 Exalt เนี่ย คนแลกกันไปเท่าไหร่แล้วสต็อก3เนี่ยอะไรประมาณนี้ครับบางช่วงนะครับเมื่อคืนเนี่ยผมแลกครับผม1 DY เนี่ยเท่ากับ105ครับโอ้โหช็อก ช่วงผมเริ่มเล่นแรกๆกันนะ น่าจะเป็น1 DY เท่ากับ70ประมาณนั้นครับตอนนี้คือแบบว่าราคา DY พุ่งสูงขึ้นมากครับ เนื่องจากน่าจะเป็น เจ้าตัว Exalt ที่ drop ค่อนข้างเยอะครับเลยส่งผลให้ราคา DY เนี่ยแม่งสูงขึ้นไปครับผม ก็ลองมาส่องกันได้ เจ้าตัวระบบ Currency Exchange ครับผม มีให้แลกหมดเลยนะเนี่ยครับเห็นปะ Soul Core Omen Rune Essence Expedition Fragment Bleed Delirium Currency ครับ คือ แทบจะทุกอย่างในเกมที่เป็น จำพวกเนี้ยเราสามารถแลกกันได้ แล้วก็พยายามมาส่องตลาดบ่อยๆครับ เราจะได้แบบแลกแล้วอาจจะมีกำไรครับ บางทีอาจจะมีกำไรเลยนะไปแล้วครับ เจอกันนะครับผมในคลิปถัดไปครับ สุดจะมีอะไรดีๆมาแนะนำก็ เจอกันคลิปหน้าครับผม รอดูครับว่าจะเป็นคลิปอะไรครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ กิ้ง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 